เอาแล้วนะครับ คนกับช้าง นะครับกอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน นะครับภาพนี้เป็นภาพ ที่พี่น้องไม่ค่อยได้เห็นนะครับเห็นไหม ไม่ใช่ตบจูบตบจูบนะพี่น้องก้มลงจูบก้มลงจูบ อันนั้นเป็นชายใหญ่นะครับก็มีเจ้าหน้าที่ ภายในเพนียดของช้างนะครับก็เข้าไปหยอกล้อตอนนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแข็งแรงมากเลย ก็มาถ่ายทำให้พี่น้องได้เห็น นะครับ อันนั้นก็จะเป็น หนึ่งหญิงสองชาย หนึ่งหญิงสองชายก็คือเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้หญิง อีกท่านหนึ่งก็เป็นผู้ชายแล้วก็ ชายใหญ่ นะครับก็เขาคลอพนอกันอยู่ นะครับเห็นไหม ช้างรักคนคนก็รักช้างคนรักช้างช้างก็รักคน ตามที่พี่น้องได้เห็นใช่ไหมนะครับ เอาแล้วไม่ไปไหนแล้วอยู่นั่นแล้ว ดูหมอพลอย ป้อนนมหญิงเล็กบ้างนะครับก็มี ควานสุริยาเข้ามาควบคุมมาดูแล ครับส่วนหญิงเล็กนะครับก็พยายามเข้าเต้านะครับก็ เข้าถึงบ้างไม่ถึงบ้างนะครับด้วยเหตุที่ว่าน้องเขาตัวเล็กนะครับ ควานสุริยาบอกว่าน้องยังไม่ได้ตั้งชื่อครับว่าอย่างนั้นนะครับ เอา โอ้นะครับเสียงร้อง นะครับ ให้เห็นสองภาพเลยพี่น้อง นะครับเห็นทั้งบรรยากาศของการ ช่วยน้องให้ได้ ดื่มนมนะครับแล้วก็ กอดชายใหญ่นะครับ ก็ช่วยเต็มที่ใช้สายยางนะครับใช้ เขาเรียกว่า อ้าวเห็นไหมพี่น้องเห็นไหม ปากแดงแจ๋เลยมีนมด้วย ปึ๊บ พี่น้องในไลฟ์สดก็คงเห็นใช่ไหมครับเห็นไหม นะครับด้านซ้ายมือนะครับคนรักช้างช้างรักคน มีการลูบมีการเกามีการสะกิดกันด้วย <laughs> นะครับส่วนทางขวามือก็เป็นคุณหมอพลอยแล้วก็ควานสุริยา ก็กำลังช่วยเหลือให้น้องได้ดื่มนมนะครับ
อาการนี้ปล่อย
<laughs> ไปเลยไปเลย
ได้แล้วได้กินบ้างแล้ว
ใช่ไหม
เอาเลยเอาเลย ขอบคุณของขวัญด้วยครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สาลี่ ขอบคุณคุณสาลี่ด้วยครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะกดติดตามด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณการ support ด้วยนะครับขอบคุณครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมทุกคน
ครับก็มีคุณหมอเข้ามา ช่วยดูแลน้องแฝดด้วยนะครับ ก็แข็งแรงพี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีวันนี้นะครับ เห็นชัดนะครับเห็นชัดว่าน้อง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับทั้ง พี่ใหญ่ทั้งน้องเล็กนะครับ
เขาจะมีพวก ตอนนี้เราเป็นพยายามเป็นข้อมูลกันอยู่ว่า ส่วนที่ ต้อง คณะกรรมการ คณะ คนมาประเมิน จะ ส่ง แบบเป็น general ได้มาเสร็จแล้วถึงไปอบรมในเรื่องของการ อย่างหมอชุมพรเนี่ยตอนนี้เรามองด้วยนะครับดูระเบียบการว่า และคณะกรรมการประเมินเข้ามาเนี่ย ต้องจะเป็นผู้ส่งในแต่ละเรื่อง
วับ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 หาที่ตั้ง
ทำอะไร
ทำอะไรหนูออนทำเอาอะไรเนี่ยหนูออนเอาอะไรเนี่ยบอก
อยากได้อะไร
ออนเอาอะไรนม
อยากได้อะไรจากแม่เนี่ย
หนูออนเอาอะไรบอกมาดิ
ใช่ไหมเห็นอ้อนตั้งนานแล้วเนี่ย เหมือนอยากได้อะไรหรือเปล่า
ปกติน้องกินนมต้องไปกลัวน้องแล้ว
ใช่ไหม
กันเลยคู่กันเนาะ คู่กันแค่ มือนิ่งๆ
ครับก็มีความคุ้นเคยช้างรักคนคนรักช้างพี่น้อง นะครับดูโอ้ยกอดโอ้ยอิจฉาดิ
เคยเราอยู่ด้วยกันมากี่วันแล้ว เราอยู่ด้วยกันมากี่วันแล้ว
โอ้ยลุงอยากจะกอดบ้างลุงอิจฉานะนี่
มีคนชายเยอะเนี่ย
อิจฉาสิเนี่ยดูสิ
แต่เว้ยอ๋อ ล้างเลยล้างแล้วมาบอกหนา
นะครับอันนี้เขาเรียกชายใหญ่ใช่ไหม
ใช่ใหญ่ค่ะใช่
ชายใหญ่หญิงเล็ก
ใหญ่ยิงเล็ก ไม่ใช่ใหญ่ ใหญ่จริงๆเลยนี่ว่าขายาวๆ
นะครับ ใกล้เท่ากับ
นี่มันโตใจเบาพังนี่
โอ้นะครับ หญิงเล็กเอ้ย
เรียกน้องให้มาหน่อยที่หน่อยน้อง
เร็วเป็นยังไงหญิงเล็กโอ้ได้ดื่มนมหรือยังวันนี้
ไม่ใช่คนให้มือคนเดียวนะไม่น้อย
ครับก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ทำไมแย่ปากตัวเองอีกแล้ว ได้ยินเสียงลุงไหมเนี่ยฮะ ได้ยินเสียงลุงไหม เนี่ยโอ้ยน่ารักน่ารักน่ารักสุดๆ หันหน้ามาทางลุงหน่อยเร็ว
แรงขึ้นนะครับ ตอนแรกก็อ่อนแออยู่นะครับแต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ขอบคุณครับกดไลค์กดแชร์ครับฝากติดตามด้วยครับช่อง TikTok ครับปตนะครับช้างไทยแลนด์นะครับ ไลฟ์ทุกวันครับ แม่เตะแล้วไม่เป็นไรครับผม ดูน้องติดแม่ไม่ต้องว่าติดแม่ใช่ครับ เด็กหญิงนุ่งสวัสดีครับขอบคุณสำหรับใจส้มด้วยฮะขอใจส้มด้วย
ครับสำหรับ พี่น้องท่านไหนที่ไม่ได้เห็นในไลฟ์หรือว่าไม่ได้ชมไลฟ์นะครับ วันนี้ก็
ใจส้มคนละหนึ่งดวง
ทำคลิปด้วยนะครับวันนี้เอา ทำยังไง เอาไปซ่อนแล้วไปฟากนู้นแล้วไปอยู่ใกล้ๆขาแม่แล้ว ใกล้ๆพังจามจุลีแล้ว นะครับ
จะขึ้นด้วยจะขึ้นนั่งเก้าอี้แล้ว
นะครับ ใช่ไหมลุง <laughs> ทำไมฮะทำอะไรลุงเนี้ย
มา ไปนั่งนี่มาถอยมา ถอยไปพูดมา มาพูดถอยมา
นะครับอันนี้พี่ใหญ่พี่ใหญ่นะครับฉายาก็คือพี่ใหญ่
ไม่อยากนั่งด้วย
โอ้จะนั่งโอ้โห ดู อยากนั่งเก้าอี้ดูสิพี่น้องเอ้ยนะครับ มาหญิงเล็กมา เร็วเร็วลูกเร็วขยับมานี่เร็วหญิงเล็กเร็ว
นั่งเก้าอี้ไงงงไงมันนั่งอะไรเนี่ยเปิดนั่งเลยนั่ง อะไรนิดเดียวก็เอา
จะนั่งเก้าอี้จะนั่งเก้าอี้ ได้นิดนึงก็เอาเนาะโอ้
มายังไง ยังไงนั่งไม่ได้
อ่ะไปแล้วไปหาน้องแล้ว
ไม่ไป
ไปไหมไม่ไป รักแม่มาก อ๋อเสาะไม่ไปไหนเลยอยากได้อะไรเนี่ยฮะ
อะไรกินนม
อยากได้อะไรจากแม่เนี่ย
กินแล้ว
อยากได้อะไรอ่ะฮะ โอ้ยนอดูอซออซอดูสิ
ไปหาน้องบ้าง
ไปเล่นกับน้องบ้างเร็ว เอาไปเล่นกับน้องบ้างพี่น้องที่ชมจากไลฟ์สดเห็นไหมพี่น้อง ไปแล้วโอ้ ฮึบชน ลูกไหม
ไปแล้วไปอยู่กับน้องแล้ว
เฮ้ยเข้ามายังไงมันที่ผมนี่ จะกินนมอีกแล้วพี่น้อง
ช้าง